สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์มื้อนี้สิพาไปเบิงทุ่งนาป่าข้าวในวันที่พายุเข้า อีสานตอนล่างจ้า เกิดว่าพายุอีหยังพี่น้อง มันชนกันหลายลูกเหลือเกินจ้า วันนี้จะพาดูทุ่งนาป่าข้าว เพราะว่าลมมันมาจากฝั่งประเทศจีนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะทำให้ สิ้นให้ต้นข้าวล้มจังซี่ เห็นบ่ค่ะ ต้นข้าวก็จะล้ม อันนี้คือเป็นสัญญาณบอกว่า ฤดูหนาวมาแล้วจ้า ปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เบิงทงหน้าป่าเขาสว่านเขาได้ค่ะ พี่น้องเพราะมันอยู่อยู่หน้าร้านเสริมสวยพิสุทธาจ้า อันนี้ก็จะพาเดินชม เห็นทงหน้าป่าเขาพี่น้อง ข้าวก็จะออกรวงแล้วค่ะ ออกรวงงามๆสวยๆ สังเกตเบิ่งว่าพี่น้อง แนว แนวต้นข้าวล้มเนาะมันก็จะมาจากทางเหนือลงไปทางใต้ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ลมแห้ง ลมแห้งแล้วก็ฝนตก ฝนตกหนักเลยจ้า นี่ครับ ด้านหน้าที่ว่าไทยบ้านเดินไปนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอห้วยทับทันจ้า เป็นตลาดในชุมชนในอำเภอจ้า อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง อืมพาเบิง ทุ่งนาป่าข้าว นี่หญ้าหางกระรอกก็เริ่มออกแล้วแปลว่า หน้าหนาวก็มาแล้วค่ะหญ้าหางกระรอกโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เขามันลมแล้ว เนาะ ข้าวลมนี่ก็คือลมหนาวหวนๆพี่น้องลมตีกับ คนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนเนาะเพิ่นบอกว่า ลมมันตีกลับมันจะสิ้นสุดฤดูฝนแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาวจ้า เนาะ อันนี้ก็จะมุ่งหน้าไปหมู่บ้านนานวลและโรงเรียนบ้านนานวล หมู่บ้านในชุมชนของไทยบ้านบันเทิงโชว์นะคะ ตั้งแต่เกิดนะพี่น้องอันนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเสริมสวยพี่สุธาพี่สุธาออกมาเช่าที่เขาอยู่แล้วก็เปิดร้านเสริมสวยเล็กๆในชุมชนพี่น้อง เมื่อก่อนก็หากินอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยภูเก็ตป่าตองอะไรเงี้ยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ พามาเบิง แล้วก็ย้ายมาอยู่ในชุมชนเจ้าของพี่น้องได้ได้เป็นสิบปีแล้วจ้า หนีสึนามิจ้าวิ่งหนีแผ่นดินไหวค่ะแต่ก่อนเนี้ยก็ต้นหางกระรอกก็เกิดอะไรได้นี่พี่น้องนี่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  ต้นหญ้าหางกระรอก มันกำลังจะออกดอกแล้วค่ะเนี่ยถ้ามันออกดอกเยอะๆก็คือ เป็นฤดูหนาว อันนู้นก็จะเป็นโรงเรียนประถมนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเลี้ยงงัวทำเถียงนงเถียงนารีสอร์ททุ่งนาคาเฟ่ที่ประเทศไทยกำลังฮิตกันมากๆเลย มานี่ก็จะหน้าร้านเสริมสวยพี่สุธา ก่อนข้ามถนนเราก็มองซ้ายมองขวานะคะ ก็จะพาเดินเข้าไปที่ร้านเสริมสวยพี่สุธาพี่น้อง ได้เวลาสมควรแล้ว เพราะว่า พามาเบิง วิวงามๆยามเช้ามื้อนี้เช้านี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงกว่าใกล้สิบโมงแล้วพี่น้องดอกทองอุไรก็ออกดอกเต็มต้นเลยจ้า นางโดนฝนเนาะโดนฝนปุ๊บ กิ่งก็อวยลงข้างล่างเลยพี่น้องถ้าสงสารว้ายแมงผึ้งเต็มเลย ต่อเต็มเลยจ้า อุ้ยไม่ไปยุ่งแล้วเดี๋ยวโดนต่อ ต่อต่อยหน้า อุ้ยเพิ่งกระหลายพี่น้อง ต่อเต็มเลยอ่ะ ต่อไฟต่อไฟมันจะตัวโตๆจ้า มันมาหากินอันนี้จินี่ มาหากินน้ำหวานเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า นี่ก็จะปิดท้ายด้วยคลิป ด้วยภาพสวยๆทุ่งนาป่าข้าวฝั่งหน้าร้านเสริมสวยพิสุทธาจ้า น้ำเขากำลังปล่อยมาจากอีกอำเภอหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิงน้ำเด้อพี่น้องเด้อมือหลังเด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกอยู่นะคะ